โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวเป็นเหตุ ชาวฟิลิปปินส์ตั้งคำถามทำไมคนไทยถึงทำอะไรแบบนี้ได้ และทำไมฟิลิปปินส์ถึงไม่ทำอะไรแบบนี้บ้าง ทั้งที่วุ้นมะพร้าวก็เป็นของขึ้นชื่อของฟิลิปปินส์ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ เป็นเรื่องราวที่ชาวฟิลิปปินส์ได้มีการพูดถึงสินค้าไทย นั่นก็คือโยเกิร์ตวุ้นมะพร้าว ซึ่งเราต่างคุ้นตากันดี มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อทั่วไปในเมืองไทย แต่ดูเหมือนว่าโยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวดังกล่าวนะครับ จะกลายมาเป็นประเด็นให้มีชาวฟิลิปปินส์เข้ามาถกเถียง และรวมถึงตั้งคำถามถึงผลิตภัณฑ์ของคนไทย ทั้งนี้นะครับได้มีชาวฟิลิปปินส์รายหนึ่ง โดยชาวฟิลิปปินส์รายนี้มีชื่อว่าจอห์นเชอร์วินเฟลิกซ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารและรวมถึงวัฒนธรรมอาหารของฟิลิปปินส์ โดยเขาได้มีการโพสต์ Facebook ในเพจส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยคุณจอห์นได้มีการระบุข้อความที่น่าสนใจไว้ว่า เพื่อนของผมซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ส่งรูปภาพนี้มาให้ผมดู ซึ่งมันก็คือโยเกิร์ตผสมวุ้นมะพร้าว มันน่าแปลกใจที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาวุ้นมะพร้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ โมกุโมกุ เครื่องดื่มที่มีขายทั่วไปในร้านของชำในฟิลิปปินส์ก็เป็นสินค้าไทยเช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะว่าวุ้นมะพร้าวนั้นมันก็เป็นของเรามาแต่เดิมเหมือนกัน มันถูกประดิษฐ์ขึ้นที่นี่โดยนักเคมีชาวฟิลิปปินส์เทโดล่าคาลาวแอฟริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และประเพณีการทำวุ้นมะพร้าวก็มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด แต่ว่าเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรากลับได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้ คุณจรได้ระบุข้อความเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ผมได้ข่าวว่า เนสเล่โยเกิร์ตก็มีแบบนี้ด้วย แต่มันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าประเทศไทยมีการทำการตลาดและพัฒนาวุ้นมะพร้าวได้ดีกว่าเรา และพวกเขาก็สามารถทำกำไรจากมันได้ ครับ และนั่นก็เป็นข้อความจากโพสต์ของคุณจอห์นเชอร์วินนะครับ สำหรับแบรนด์โยเกิร์ตดัชชี่ที่อยู่ในภาพนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะคิดว่านี่คือแบรนด์ของต่างชาติ แต่ความจริงแล้วดัชชี่คือแบรนด์ไทย ซึ่งดัชชี่เองได้มีการนำโยเกิร์ตเข้ามาเผยแพร่ให้กับคนไทยได้รู้จักเมื่อประมาณ สามสิบห้า ปีที่แล้ว และสำหรับแบรนด์เครื่องดื่มโมกุโมกุ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์สัญชาติไทยอีกเช่นเดียวกัน โดยโมกุโมกุถูกดำเนินการโดยบริษัทเซเป้ซึ่งมีแบรนด์เครื่องดื่มอีกหลายอย่าง โดยปัจจุบันโมกุโมกุได้มีการจัดจำหน่ายเครื่องดื่มผสมวุ้นมะพร้าวดังกล่าวไปทั่วโลกกว่า เก้าสิบแปด ประเทศ ในส่วนของวุ้นมะพร้าวหรือว่านาตาเดโคโคหรือที่เรียกกันในภาษาฟิลิปปินส์ว่าเดปิยา โดยตามข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับได้ระบุว่านาตาเดโคโคมีต้นกำเนิดในฟิลิปปินส์ถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเทดูล่าคาลาวแอฟริกา ซึ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อทดแทนของดั้งเดิมที่ทำมาจากสับปะรด โดยทั่วไปมักให้ความหวานในรูปแบบของลูกกวาดหรือว่าของหวาน และสามารถรับประทานคู่กับอาหารได้หลากหลาย รวมถึงผักดอง เครื่องดื่ม ไอศครีม พุดดิ้ง และรวมถึงค็อกเทลผลไม้ ครับผม ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของคุณจอห์นเชอร์วินนะครับ ก็ได้มีชาวฟิลิปปินส์ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้จำนวนหลายร้อยความคิดเห็นด้วยกัน และก็ไม่น่าเชื่อว่าโพสต์ดังกล่าวได้มีการถูกแชร์ต่อกันไปถึง สองพันสองร้อย ครั้งเลยทีเดียว โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ ท่านนี้ได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มีสินค้าอีกมากมายในอาเซียนที่ได้เรียนรู้จากกระบวนการของเรา และพวกเขาก็สามารถสร้างรายได้ ในประเทศไทยเอง พวกเขาขายมะม่วงและแปรรูปทำเป็นของหวานได้อีกด้วย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันก็คล้ายๆกับกรณีของญี่ปุ่นนั่นแหละ แล้วอีกอย่างคนไทยก็สามารถแปรรูปอาหารของพวกเขา พวกเขาก้าวหน้าที่สุดในเอเชียในเรื่องนี้ ฟิลิปปินส์พลาดไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้น่าสนใจนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้เขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ฉันคิดว่าสิ่งนี้มันก็เหมือนกับที่ชาวกัมพูชาบอกว่าคนไทยชอบขโมยวัฒนธรรมของประเทศอื่นนั่นแหละ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ นาตาเดโคโค่ถูกนำมาใช้เป็นขนมไทยมาเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งคนไทยเรียกสิ่งนี้ว่าวุ้นมะพร้าว เช่นเดียวกับอาหารของประเทศอื่นๆที่กระจายไปทั่วโลก ซึ่งแปรรูปไปอยู่ในเมนูที่แตกต่างกัน ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับ เราควรได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของเราบ้าง ชาวนาของเราต้องซื้อของในราคาที่มีต้นทุนสูง ถ้าคุณได้มีโอกาสเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมาก ทั้งในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ และรวมถึงการเพิ่มมูลค่าของสินค้า ความคิดเห็นต่อไปชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้ออกมาเปรียบเทียบระหว่างไทยและฟิลิปปินส์นะครับ ข้าวของฟิลิปปินส์ก็ถูกไทยและเวียดนามแซงหน้าไปแล้ว ผมรู้สึกผิดหวังจริงๆ เมื่อผมเห็นข้าวในกระสอบเป็นข้าวที่มาจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นอีกท่านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลฟิลิปปินส์ครับ เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้ารัฐบาลของเราได้มีการเรียนรู้และมุ่งเน้นไปในการสร้างผลิตภัณฑ์ของเราเอง มันน่าเศร้าที่รัฐบาลไม่ได้ใช้ศักยภาพของฟิลิปปินส์อย่างเต็มที่ เราควรจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นและส่งเสริมพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้สร้างงานเพื่อไม่ให้ชาวฟิลิปปินส์ต้องออกเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ความคิดเห็นต่อไปครับ ปัญหามันก็คือรัฐบาลไม่มีการสนับสนุนการเกษตรและทรัพยากรเพื่อการเกษตรของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์กำลังถอยหลังในเรื่องของการเกษตรเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อไป เพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ได้ทิ้งเราไปไกล ทั้งในเรื่องของนวัตกรรม สินค้าและการเกษตร ทั้งที่พวกเขาได้มีการเรียนรู้จากพวกเรา แต่ว่าตอนนี้พวกเราต้องนำข้าวจากพวกเขา พวกเราล้มเหลวในการปรับปรุงและรักษาสิ่งที่เรามี ความคิดเห็นต่อไปครับ นั่นมันก็คือวิธีแบบฟิลิปปินส์ ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม เราไม่ค่อยสนับสนุนสินค้าของตัวเอง ซึ่งทำให้คนในประเทศไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร คนส่วนใหญ่ของเรากำลังเดินทางออกนอกประเทศ แล้วประเทศของเราก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรพวกเขาเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอพูดตามตรงนะ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศแรกที่ทำน้ำผลไม้ผสมกับวุ้นมะพร้าว แต่ว่าเราขาดทรัพยากรและการทำนวัตกรรม และรวมถึงเทคโนโลยี ซึ่งมันทำให้ประเทศไทยนำหน้าเรา ความคิดเห็นต่อไป ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไปมาก สมัยก่อนฟิลิปปินส์และประเทศไทยมีฐานะเท่าๆกัน ทั้งในเรื่องของประชากร การผลิตและการส่งออกข้าว แต่ว่ามาตอนนี้พวกเราถูกพวกเขาทิ้งไว้ข้างหลัง ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและทุกๆวงการ ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งนี้มันไม่ใช่ข่าว ประเทศไทยลอกเลียนแบบมานานแล้ว แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือ พวกเขามีนักท่องเที่ยว สามสิบ ล้านคนต่อปี ในขณะที่พวกเรามีนักท่องเที่ยว สาม ล้านคนต่อปีเท่านั้น มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า การเกษตรของฟิลิปปินส์นั้นแย่ ถึงแม้ว่าเราจะมีธรรมชาติที่สวยงาม และร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยนั้น ดูแล้วช่างมีความสุขจริงๆ ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ